สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้แม่โบต้าเปิดร้านตัดผมเด้อ ตัดผมนักเรียนครับ ตัดผมนักเรียนใช่ไหม ช่างจำเป็นมื้อนี้เปิดร้านตัดผมอยู่หลังบ้านคือเก่า วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ที่สามหรือที่สี่ไม่รู้
ที่สิบ
ที่สี่
เขาไปโรงเรียนกัน
ที่สามไม่ไป วันนี้วันอาทิตย์
ไป
ตัดผมเล็กน้อยพี่น้อง ทำไมถึงไปล่ะ พี่ๆเขาไปใช่ไหม
ก็พี่ๆเขาไป
ตัดผมพี่เล็กน้อยพี่น้อง
แต่
มาลองดูอาจจะแบบว่าบ่บานลานปะนะ
โบตาม
<laughs> ร้านจำเป็น ทาแป้งก็ยัง เปิดเสียงให้ฟังก่อน เบิ่ง
เสียงเสียง
มรดกตกทอดปู่ไปให้ไว้ตัดผมให้หลานชาย
ฮะอย่าพึ่ง
ทาแป้งก่อน น้องธันวากับแม่บอบบาเบอร์นะคะ มาตัดผมกันพี่น้อง เราจะได้ตัดผมกินหัวกันไว้แล้ว
สาดแอบไว้
ทาแป้ง แต่ตัดผมดีหรือบ่ดีอยู่ที่การทาแป้ง ทาแป้งกันได้พี่น้อง อ๋อผมสิแต่ป้า <laughs> นะแกล้งแกล้ง บ่ยีก็ก่อนทาแป้งกันบ่ <laughs> เบิ่ง ก้มลง ตัดผมดีบ่ดีอยู่ที่คนให้ตัดเด้อ คนนั่งให้ตัดบ่ดีก็คือบ่รอ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคนตัด
เป็นเพราะคนตัด ก็นั่นแหละ เป็นเพราะคนให้ตัดนี่แหละ
เป็นเพราะคนตัด
มาพี่น้อง จวดๆเลยวันนี้ ไปแม่กำลังถ่ายคลิปอยู่
หิวน้ำ
อย่าหาเรื่อง เอาเร็วๆ
หิวน้ำ
เอาหูจ้องไว้บ่
ไม่จง
หูตอนมาตาบ่จง
จงให้
เอาบ่จงกับบ่จง นั่งดีๆมา
จงไหว
เอาพี่น้องเบิ่งตอนนี้ไปเด้อ เอายืนขึ้นดูดิ ถ่ายรูปก่อนตอนยังไม่ตัด ลืมถ่ายรูปตอนยังไม่ตัดเดี๋ยวนะ ถ่ายดีๆ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
ตุ้ม ยังวัด
เอายืนดีๆ ยืนดีๆ เร็วๆ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ สุดยอดนะ ไม่พอแล้ว
สอง
ประมาณนี้แหละ เร็วๆ เอาพอแล้ว กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง พอ ไป สต็อปไป รอบอรอก็อยู่น้ำโคตรเจ้าของอะไรนั่งดีๆ หันหลังไปทางพุ่น อย่าเฮ็ดไปทั่วที บ่จงหูให้เด้อ เม้มปากไว้ เขาตัดจั่งใดล่ะสร้างก็ได้
อืม
อย่าเว้าดูอย่าเว้าดู
อืมอืม
เดี๋ยวหูสิบ่ยัง กรรไกรกับโบโคมอ่ะเดี๋ยวต้องไปรับกรรไกรที่ไหนนะเดี๋ยวลืมถามช่างเขา
อืม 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 เจ็บหู
อืม นะเฝ้าเรียนซื่อๆดอกทำท่าว่าแบบ ว่าที่เจ้าของสิเจ็บ หมูบ่เอาไว้เห็นบ่ลูก
เอาไว้
เอาไว้อยูนบ่ ถ้าไม่เอาจะได้ออกให้
ส่งนักเรียนเด้อ
ครับ มันเหลือแต่กระหม่อมแม่นบ่
อืม
แม่นบ่
อืม
ถ้าทรงนักเรียนทรงไหนหล่อก็เอาทรงนั้นแหละ สิรอบ่รอก็อยู่นำคนตัดนี่ล่ะ
เอาส่งนักเรียน
ครับ ทรงเฝ้าบ้านเอาบ่
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
จะเอาส่งนักเรียน
ทางนี้มาตัดข้างๆรอบไปก่อน ทำดีๆทำดีๆ สร้างจำเป็นเด้อบ่แม่นสร้างตัดผมสร้างจำเป็น ได้เวลาได้ตัดผมอีกแล้ว ผมยาวไว้ไว้เดี๋ยวหันมาโอ้ยหล่อแล้วเนี่ยนิดเดียวก็หล่อแล้วหันหลังมาเร็วๆจะเอาหล่อๆหรือเอาสวย
ฮะ
เอาหล่อหรือเอาสวย
เอาหล่อ
เอาหล่อใช่ไหม อยากสวยก็บอก
ไม่
เดี๋ยวจัดให้ มาเด้อเพื่อตัดเปิดเปิดร้านหันมาลูก เปิดร้านตัดผมแล้วเชิญเชิญทุกคนหันข้างนี้มาครับ
เชิญ
เชิญมาครับทุกคน
กลับไปให้พ่อ
จะหูเหลือไว้หรือไม่เหลือก็บอกได้หันทางปีมาเอาทางปีมา
เหลือได้
เร็วๆใครไม่เอาหูไว้ก็บอก
ตบไปเลย ตบเลย
หันมา สั่งได้เอาหูกับไม่เอาหูนะครับ ลูกชายบอกว่าไม่เอาหูใช่ไหม
เอา
เอาอยู่ใช่ไหมอ๋อ แม่โบต้าบาร์เบอร์นะคะวันนี้
เอ้ย มันทรงอืดอ่ะ
เฮ้ยตัดบัตรเดี๋ยวรอเลยไปวันนี้แล้วแล้ว
เสร็จแล้ววะ
อ่าทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอา
อ้าว
เสร็จแล้วเนี่ย
เมน นี่แม่รอแล้วไหม
แค่นี้เหรอ
ใช่คนมันหล่อดูดิลุกขึ้นเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
โอเคไหม แกงแกง พอยัง
เอาเสร็จแล้วจะไปแล้ว
ยัง
จะไป
เออก็หล่อแล้วนะ
ก็เสร็จแล้ว
เออก็หล่อแล้วเนี่ย นั่งลง
ก็บอกว่าเสร็จจะไป
ไม่ใช่
ไม่ จะไปกินโค้ก
นั่ง ยังไม่เสร็จครับหลอกเล่น ธันวา มาเร็วๆมานั่งก่อน
อ้าวเสร็จแล้วจะไป
แม่รอเล่น
กวน
กวนกวน
กวน กวนนิ้วตีน
คนรอแท้ที่จริงมันรอเหรอเด้
ดูนี่กวนนิ้วตีนผม
อืม รออีกหน่อยเดียว ต้องให้ผอมาดูนะว่าตัดผมผ่านหรือเปล่า ลุงเดชตัดผมเป็นช่างตัดผมเลยนะ ตรงนี้มันไม่ออกอะ ตรงนี้มันทำยังไงอะแม่ไล่ไม่เป็น
เพราะว่าพอสร้างหลาตัดนั่นแหละ
ฮะ
พอสร้างสร้างหลาตัด
พอสั่งพอลุงเดชนะนะ เนี่ยแม่ทำตรงนี้
คนละพอนะ
มันละพอใช่ไหม
พอละพอรอนะพอที่โรงเรียนหนูสั่ง บอกว่า
อันนี้ตัดนี้ได้ไหม
บอกว่าตัวเล็กผมยาวแล้วไปตัดนะ
ครับ เดี๋ยวเปิดแม่เปิดร้านครับ
โอ้ โอเคครับ
ผมไม่ได้ชื่อตัวเล็กทำไมไม่บอกพอ
ผมไม่ได้ชื่อพี่ตัวเล็ก
เขาตัดยังได้หมองนี่ตัดว่าเป็นจักเทีย
เขาตัดแปนเลย
ตัดขึ้นไปเลยทีโลก
ตัดบ่ได้ตัดขึ้น ตัดแนวนอนน่ะ
แม่ไม่ใช่ช่างอ่ะช่างจำเป็นตัดมากี่ปีก็ตัดไม่เป็นเหมือนเดิม ช่างตัดผมบ่มีอาจารย์
เจ้าหัวล้านเนี่ย
ไม่ร้าน เอามาเบิ่งตอนจบพี่น้อง สำนีก่อนมาเบิ่งตอนจบเด้อ เดี๋ยวตอนจบมาดูใหม่นะคะทุกคน เอาไว้แค่นี้ก่อน อ้าวทุกคนรอไปเนี่ย <laughs> ดูสิรอหรือยังเอาสวัสดีครับเงยหน้าให้ดูก่อน รอหรือยังครับทุกคน มาคือรอแท้ รอมากเลยเสร็จเรียบร้อยภายใน ครึ่งชั่วโมง <laughs> ดูหน้าง่วงนอนแล้วพี่น้องอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องธันวานะคะทุกคนจะถอดเสื้อไปอาบน้ำแล้วง่วงนอน ตัดผมแล้วแล้วง่วงนอนพี่น้องสวัสดีครับก่อน บอกกดไลค์กดแชร์ให้น้องธันวาหน่อยครับเร็วๆ ไปกัน
อืม จบไว้ก่อน ให้ยังกำลังหน่อยนะ
พูดดังๆอ่าไม่ทำอย่างนั้น มีกล้ามแล้วเด็กมีกล้ามสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
เพื่อ แจ้งเตือน
เออเพื่อแจ้งเตือน
จะได้ลงคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอย่าเพิ่งแกมันเปิดโปรไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ หลังตัดผมเสร็จ
นี่ทุกคน หันตัดผมเสร็จเป็นไงหันมาซิดูสิโอ้หล่อไหมทุกคน barber barber หล่อไหม ตัดผมอาบน้ำเรียบร้อย พอกินขนมเสร็จก็จะไปนอนกลางวันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ